สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเพิ่มยอด follower นะคะและยอดผู้ติดตามใน ไอ จี นั่นเองนะคะ จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะก็คือ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะและเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่าเนาะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมวดหมู่และบริการให้เลือกกันตรงนี้เลยนะคะ และวันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะด้วยเว็บไซต์ของ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นั่นเองนะคะ ก็เลือกไปที่ ไอ จี ได้เลยนะคะ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะ เราใช้ไปรวบรวมบริการที่รวดเร็วนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกบริการต่อกันได้เลย เลือกปัญหาเพิ่มยอดผู้ติดตามกันได้เลยนะคะ นี่เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับไป copy link นะคะ หน้าโปรไฟล์ของตัวเองได้เลย โปรไฟล์ต้องเป็นโปรไฟล์สาธารณะเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดใครตั้งเป็น private ก็ให้ไปปลดล็อกก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็ให้นำลิงก์มาวางและใส่จำนวนที่เราต้องการกันได้เลยนะคะ นี่นะคะ เวลาเฉลี่ยของเราอยู่แค่ สี่ นาทีเอง ค่าใช้จ่ายแค่ สิบเอ็ด บาทนะคะ จากนั้นให้กดส่งกันได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะ อ่ะ นี่นะคะ จากยอดผู้ติดตามแค่ สี่สิบสาม คนเอง ตอนนี้ยอดผู้ติดตามของเราก็กระโดดขึ้นมาเป็น เก้าสิบสาม คนเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ สามารถที่หนึ่งงานลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลยนะ และสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ